กระต่ายน้อยรู้คุณ ณ ป่าอันกว้างใหญ่ มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งกำลังเดินเก็บดอกไม้ ทันใดนั้นเอง เจ้ากระต่ายน้อยก็ได้พลัดตกลงไปในลำธาร เจ้าสิงโตที่เดินผ่านมาเห็นจึงรีบเข้าไปช่วย เจ้ากระต่ายน้อยก็ไม่ลืมที่จะขอบคุณ และสัญญาว่าจะไม่ลืมบุญคุณนี้ สามวันต่อมา เจ้ากระต่ายน้อยก็ไปเก็บดอกไม้ตามปกติ และยังได้ลูกโอ๊กอีกด้วย ในระหว่างทางกลับบ้านนั้น เจ้ากระต่ายน้อยก็ได้พบกับเจ้ากระรอกที่กำลังหิวโซ จึงตัดสินใจแบ่งลูกโอ๊กที่เก็บได้ให้กับเจ้ากระรอก หลังจากนั้นก็เดินไปพบกับเจ้าสิงโตที่เคยช่วยเหลือตน กำลังติดบ่วงของนายพราน จึงรีบเข้าไปช่วยอย่างไม่รีรอ เจ้าสิงโตขอบคุณเป็นอย่างมาก ด้วยความช่วยเหลือของทุกคน ป่าแห่งนี้ก็ได้กลายเป็นป่าที่มีความสุข ข้อคิดที่ได้จากนิทานเรื่องนี้ การอยู่ร่วมกันในสังคม ทุกคนต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน